พรบประชามติฉบับใหม่นะคะได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ถ้าจำได้ในการประชุมสภาเมื่อเร็วๆนี้ค่ะพี่ตาแป๋วจำได้ไหมมีครั้งหนึ่งที่ท่านอาจารย์บวรศักดิ์รองนายก
อ่า
ออกมาไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ว่าเราน่าจะสามารถ ทำประชามติหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมี roadmap ยังไงเนี่ย
อืม
แล้ววันนั้นท่านพูดเหมือนกับเป็นข้อกังวลข้อหนึ่งว่าตอนนี้พรบประชามติยังไม่ได้โปรดเกล้าลงมายังไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม
ถ้าต้องเดินสู่การทำประชามติด้วยพรบฉบับเก่า มันจะต้องการเวลามาก
อืม
คือพรบฉบับเก่าเนี่ยกำหนดว่าตอนที่ มีการเคาะประชามติแล้วต้องใช้เวลา90วัน ในการรณรงค์ คือถ้านับถอยหลังจากวันเลือกตั้งค่ะจะหมายความว่าจากวันเลือกตั้งถอยกลับมาต้องมี90วัน
อือฮึ
ที่ไอ้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังอยู่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยต้องเสร็จ
อืม
ซึ่งตรงนี้จะสุ่มเสี่ยงมากที่มันจะเสร็จไม่ทันแต่พอมาวันนี้ที่มีการประกาศฉบับใหม่แล้วปรากฏว่าฉบับใหม่เขาให้นับถอยแค่60วันได้
อืม
คือใช้เวลารณรงค์แค่60วันได้นั่นก็แปลว่าสภาจะมีเวลาทำงานไปจนถึงวันยุบสภาเลยค่ะในเรื่องของ
อืม
การแก้หมวด15
อือฮึ
ที่กำลังทำกันอยู่ในชั้นกรรมาธิการ
อืมอืม
หมวด15จำกันได้เนอะเป็นกติกาเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการตั้งสสรอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวกรรมาธิการเขาจะนัดประชุมนัดแรกกันวันที่31ตุลาคม
อืม
ก็ข่าวดีก็คือมีเวลาทำงานกันแบบเต็มแม็กซ์
อืม
นะคะดังนั้นก็ ถ้ายังไม่ยุบสภาเร็วก็มีหวังว่าจะเสร็จ
ใช่
แต่ถ้าสมมุติเกิดเหตุอะไรก็ตามเราต้องยุบสภาก่อนอย่างน้อยที่สุดบอกว่าในวันเลือกตั้งก็ได้ประชามติ1คำถาม
อือฮึ
คือคำถามที่ว่าประชาชนอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม
ได้แค่นั้นอืม
อยากจะทำไหมค่ะ